ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ลดไซส์เสื้อแขนรักแลนตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้อกอยู่ที่ สามสิบหก นะครับ เราจะแก้ให้เหลือ สามสิบสี่ นะครับ ครับ เริ่มแรกเราก็ ทำการเลาะก่อนนะครับ ตัวนี้เราจะตัดชายอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดชายก่อนเลาะนะครับ ปูเสื้อให้เรียบร้อยก่อนนะครับ วัดความยาวเสื้อไปก่อนนะครับ ครับ แล้วก็ปูเสื้อให้พอที่จะตัดได้นะครับ ก็ติ๊กไว้ก่อนนะครับ ใช้ไม้บรรทัดขีด ขวางเลยนะครับ เราก็จะเห็น แนวการตัดชัดเจนนะครับ ก็ติ๊กช็อคเป็นจุดๆก็พอนะครับ ไม่ต้องติ๊กเยอะนะครับ เสื้อตัวนี้มีสองเจ้านะครับ แต่แก้คนละไซส์นะครับ ผมก็จะ ถ่ายให้เพื่อนๆดูแค่ ตัวเดียวนะครับ ครับ เราก็ติ๊กเส้นตัดแล้วก็เส้นพับไว้เลยนะครับ ตัวนี้ผมจะติ๊กไว้ด้านในทั้งหมดนะครับ ไม่ได้ติ๊กด้านนอกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตัดตามเส้นตัดที่เราติ๊กไว้ได้เลยนะครับ ครับ พอตัดชายเสร็จเราก็จะเลาะข้างนะครับ เลาะข้าง เลาะแขนด้านใต้รักแร้ออกนะครับ เราไม่ได้เลาะแขนทั้งหมดออกนะครับ เลาะบางส่วนนะครับ แขนรักแลนตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะแก้ เอาอกเข้านะครับ เราจำเป็นที่จะต้องคว้านวงแขนใหม่นะครับ การคว้านวงแขนก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่ ดึงแขนป้ายลงมานะครับ ถึงตรงไหนก็ตัดตรงนั้นนะครับ แต่เราต้องเผื่อเย็บนิดนึงนะครับ อย่าตัด ตรงที่แขนวางนะครับ อาจจะ ทำให้ใส่เราอึดอัดนะครับ ครับ ขออนุญาตเลาะตะเข็บโค้งแป๊บหนึ่งนะครับ ค่อยๆทำค่อยๆเลาะไปนะครับ เพราะงานแบบนี้เราไม่สามารถ ใช้คัตเตอร์เลาะได้นะครับ ผ้าอาจจะรันนะครับ ถ้าผ้ารันแล้วจะแก้ไขปัญหาไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ที่เลาะได้นะครับ ในการเลาะนะครับ เพราะถ้าเกิดผ้ารันแล้วมีปัญหาแน่นอนนะครับ ครับ เรียบร้อยหนึ่งข้างนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาเลาะอีกข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างเราก็ติ๊กเส้นพับไปเหมือนกันนะครับ ผมจะ ทำรอยพับไปหนึ่งไม้บรรทัดนะครับ ประมาณหนึ่งนิ้วหนึ่งสี่นะครับ แต่เวลาพับเราอาจจะพับไม่ถึงนิ้วหนึ่งสี่ก็ได้นะครับ อาจจะให้ ชายเสื้อ คลุมสะโพกนิดนึงนะครับ ครับ ค่อยๆเลาะไปนะครับ ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ช่วงนี้ภูมิแพ้ ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่อนข้างเยอะนะครับ การเลาะตะเข็บโค้งเราสามารถดึง ได้ที่เป็น ด้ายเข็มออกก็สามารถดึงด้ายทั้งหมดออกได้เลยนะครับ สำหรับตะเข็บโค้งนะครับ แบบนี้นะครับ แต่เสื้อแบบนี้ตรงปลายแขนเขาก็จะมีย้ำ ย้ำด้ายตะเข็บโค้งไว้นิดนึงนะครับ เราต้องเลาะออกนะครับ ไม่สามารถดึงได้เลยนะครับ ครับ ค่อยๆเลาะไปนะครับ ใจเย็นๆนะครับ งานผ้าเป็นงานที่จะต้องให้ความละเอียดอ่อนนะครับ เราจะทำแบบรีบเร่งไม่ได้นะครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็เลาะ ใต้ท้องแขนบริเวณใต้รักแร้นิดนึงนะครับ ประมาณสักสามนิ้วถึงสี่นิ้วนะครับ เพื่อที่เราจะ ตัดเจียนอกเอวแล้วก็สะโพกนะครับ ตัวนี้สะโพกเราจะทำที่สามสิบหกเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า อกกับเอวเราจะลดลงมาที่สามสิบสี่นะครับ ครับ แล้วก็ทำการเลาะแขนรักแร้ใต้รักแร้ประมาณ สามถึงสี่ นิ้วนะครับ ทั้งสี่ สี่ตะเข็บเลยนะครับ ครับ พอเลาะด้านหนึ่งเสร็จเราก็มาเลาะอีกด้านเลยนะครับ เมื่อกี้เป็นชิ้นหน้านะครับ เราเลาะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเลาะชิ้นหลังต่อนะครับ ครับทำการเลาะตะเข็บออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปจัด ตัดเจียนอกอีกนิดนึงนะครับ ครับพอเลาะแขนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปตัดเจียนอกกันต่อนะครับ เราก็จะวางเป็นรูปตัวเสื้อเหมือนเดิมนะครับ เราจะตัดเจียนประมาณข้างละ หนึ่งนิ้วนะครับ เพราะว่าเหลือตะเข็บไปเย็บด้วยนะครับ ที่เราทำสามสิบสี่นิ้วเราบวกหลวมแล้วนะครับ บวกหลวมอีกสามนิ้วนะครับ ไม่ใช่ว่าวัดอกลูกค้าสามสิบสี่ก็จะทำสามสิบสี่เลยไม่ได้นะครับ อาจจะทำให้ลูกค้าใส่และอึดอัดนะครับ เราจะต้องบวกหลวมด้วยนะครับ ครับพอเราวัดแล้วก็เราก็ติ๊กกึ่งกลางก่อนนะครับ เพื่อที่ จะง่ายในการแบ่งนะครับ ครับพอได้แล้วเราก็ติ๊กช็อคเลยนะครับ ก็ตัดออกข้างละหนึ่งนิ้วนะครับ สำหรับสะโพกเราจะไม่ตัดเจียนเลยนะครับ เราจะตัดเจียน แค่ตรงเอวมาหาอกนะครับ การตัดเจียนตัวนี้เราจะเจียนออกประมาณ สามสี่ นะครับ เพราะเราต้องเผื่อตะเข็บไปให้ จากพงตัดอีกนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับ ครับตัดเจียนด้านข้างข้างละ สามสี่ นะครับ เราจะเหลือตะเข็บไปเย็บประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะเผื่อตะเข็บไว้อีกนะครับ ถ้าเกิดว่า เผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับ เราจะไม่ตัดเจียนทีเดียวนะครับ เมื่อเราเจียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปเย็บ แล้วเราอาจจะต้องพงผ้าทิ้งอีกนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะครับ การทำงานผ้า ครับสำหรับแขนตัวนี้เราก็จะ ตัดเหมือนกันนะครับ ตัดที่แปดนิ้วนะครับ การตัดแขนทำยังไงนะครับ ก็คือ เราจะต้องวัดไหล่ก่อนนะครับสำหรับแขนรักแลนนะครับ วัดไหล่ก่อนเสร็จแล้วค่อยไปตัดความยาวแขนวัดจากตรงไหล่ไปอีกนะครับ ไหล่ลูกค้าสิบห้านะครับ เราก็แบ่งครึ่ง เจ็ดครึ่งไว้ตรงกลางคอนะครับ เสร็จแล้วก็ติ๊กไหล่ไปก่อนนะครับ ติ๊กไหล่ไปก่อนแล้วก็วัดจากตรงไหล่ออกไปอีกแปดนิ้วนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้เราก็จะตัดปลายแขนออกนิดหน่อยนะครับ ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการโพ้งปลายแขนนะครับ โพ้งปลายแขน โพ้งชายให้เรียบร้อยนะครับ เพราะงานนี้เราไม่มีจักรานะครับ เราก็จะใช้การโพ้งแล้วก็เย็บเอานะครับ กำลังหาอยู่นะครับ จักรา ครับ โพ้งปลายแขนทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็โพ้งชายให้เรียบร้อยนะครับ ครับ โพ้งชายทั้งหน้าหลังเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเข้าตัวอีกทีนะครับ ครับ ทำการโพ้งชายให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเย็บแขนแล้วก็ทำการ เย็บปลายแขน เย็บชาย เข้าข้างเย็บชายให้เรียบร้อยนะครับ ครับ เรียบร้อยครับ ครับ แขนรักแลนตัวนี้ผมได้เจียนไว้แล้วนะครับ ก็คือ ดึงแขนลงมาหาตัวเสื้อนะครับ ถึงตรงไหนก็ตัดตรงนั้นนะครับ ครับ ก็ทำการเข้าแขนคืนนะครับ เข้าแขนคืนทั้งสี่ตะเข็บนะครับ ครับ ตัวนี้ด้ายด้านบนเราใช้ด้ายปกตินะครับ ด้ายเย็บปกตินะครับ แต่ด้ายด้านล่างเราใช้ด้ายมันนะครับ เพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะครับ ตะเข็บไม่แตกง่ายนะครับ การเย็บชายหรือปลายแขนก็เหมือนกันนะครับ เราควรจะใช้ด้ายมันในการเย็บนะครับ เพราะด้ายธรรมดาเวลาที่ลูกค้าไปดึงใส่นะครับ เสื้อยืดจะมีความยืดนะครับ อาจจะทำให้ด้ายขาด แล้วก็ตะเข็บไม่สวยนะครับ เราจะต้องใช้ด้ายมันในการช่วยเย็บนะครับครับ เข้าแขนคืนทั้งสี่ตะเข็บให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปโพ้งแขนให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาพับปลายแขนต่อนะครับ ครับ หลังจากนั้นก็ไปโพ้งตะเข็บที่เราต่อแขนใหม่นะครับ สังเกตว่าผมจะตัดผ้าน้อยมากนะครับ คือตัดผ้าพอให้ตะเข็บโพ้งสวยก็พอนะครับครับ โพ้งทั้งสี่ตะเข็บที่เราต่อใหม่เลยนะครับครับ โพ้งไปเลยนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ใจเย็นๆ การทำงานผ้าเราจะต้องใจเย็นเป็นหลักนะครับ ครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปพับปลายแขนกันต่อนะครับ ท่านไหนที่สะดวกพับด้านในแบบเย็บด้านในแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือท่านไหนที่สะดวกจะเย็บด้านนอกก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันนะครับ สามารถทำได้ทั้งสองวิธีนะครับ เดี๋ยวผมจะทำแบบเย็บด้านนอกให้ดูข้างหนึ่งนะครับครับ เดี๋ยวจะกลับไปเย็บด้านนอกให้ดูนะครับการเย็บเราก็เย็บขนานกับตะเข็บเดิมมาเลยนะครับ จักรตัวนี้ผมปรับให้เป็นจักรสำหรับเย็บผ้ายืดอย่างเดียวนะครับ แล้วก็สามารถเย็บผ้าบางได้นะครับ จากซิลูบ้าตัวเดิมที่ผมประกาศขายนะครับ ผมจะ ปรับให้เป็นจักรเข็มใหญ่สำหรับเย็บผ้าหนาแล้วก็ผ้ายีนนะครับ ก็จะเป็นจักรสองตัวที่ใช้ ทำงานร่วมกันนะครับ ครับสำหรับการเย็บด้านนอกนะครับ เราก็ พับให้เลยจากบล็อกมานิดนึงนะครับ แล้วก็เย็บนะครับ สังเกตว่าการ พับปลายแขนพับชายเราจะต้องกั้นบล็อกเสมอนะครับ เพื่อป้องกันอาการเล็กใหญ่นะครับ งานเราจะได้สวยเรียบนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกันนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ครับทำการพับปลายแขนทั้งสองด้านนะครับ ข้างนี้ผมจะเย็บจากด้านนอกให้ดูนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วชี้ด้านซ้ายคลำนะครับ เพื่อป้องกันการตกร่องนะครับ ครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปเข้าข้างกันต่อเลยนะครับ ก็จะไม่มีโดดเลยนะครับ ครับแล้วก็มาเข้าข้างกันต่อนะครับ จับปลายแขนให้เสมอกันนะครับ เอาบล็อกกั้นออกก่อนนะครับ ย้ำตรงปลายแขนสักสามฝีเข็มนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ หลังจากนั้นจับตะเข็บไหล่ให้ชนกันนะครับ เสร็จแล้วก็เย็บลงมานะครับ ตะเข็บไหล่จะต้องเป็นสี่แยกสวยงามนะครับ ถ้าตะเข็บไหล่โยเยกงานก็จะไม่สวยนะครับ ครับไล่ผ้าลงมาให้ถึงชายเลยนะครับ งานเย็บตัวนี้เราจะต้องไล่ผ้ายาวๆนะครับ เราจะ ไล่ผ้าให้เท่ากันทั้งหมดนะครับ โดยที่จะ ป้องกันผ้าสั้นยาวนะครับ งานจะออกมาเบี้ยวไม่สวยนะครับ การไล่ผ้ายาวๆจะทำให้งานเราเรียบเสมอกันนะครับ ไม่มีการตึงรั้งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับสังเกตว่าชายก็จะ โป่งออกมาหน่อยนะครับ เพราะว่าลูกค้าคนเป็นคนสะโพกใหญ่นะครับ ครับ เข้าข้างเหมือนเดิมเลยนะครับ จับตะเข็บไหลให้ชนกันเป็นสี่แยกนะครับ และอย่าลืมนะครับ พอมาถึงตะเข็บตรงใต้รักแร้เราจะต้องย้ำนิดนึงนะครับ เพื่อป้องกันการแตกนะครับ ครับ ไล่ผ้ายาวๆจนถึงชายเลยนะครับ การไล่ผ้ายาวๆจะทำให้งานเราเรียบนะครับ ไม่มีการย่นด้านใดด้านหนึ่งนะครับ เพราะไม่มีการดึงใส่นะครับครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปโค้งข้างกันก่อนนะครับ โค้งข้างตัวนี้เราไม่มีแหวกชายนะครับ ก็คือโค้งจากปลายแขนถึงชายได้เลยนะครับ โค้งจากปลายแขนยาวถึงชายได้เลยนะครับ เพราะตัวนี้เราไม่มีแหวกข้างนะครับครับ โค้งทั้งสองด้านเลยนะครับครับ พอโค้งเสร็จเดี๋ยวเราไปย้ำตะเข็บตรงปลายแขนก่อนนะครับ ครับ เราก็จะพับตะเข็บด้ายโพ้งนะครับ เข้ามาด้านในนะครับ เสร็จแล้วก็จะย้ำด้ายโพ้งติดกับปลายแขนนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะตัดด้ายโพ้งทิ้งนะครับ ตัดขี้ด้ายให้เรียบร้อยนะครับ อย่าให้เหลือไปถึงลูกค้านะครับ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับพับด้ายโพ้งเข้ามาด้านในตัวเสื้อนะครับ เสร็จแล้วก็ย้ำตัดไว้นะครับ เพื่อป้องกันด้ายโพ้งแตกด้วยนะครับ ครับ หลังจากนั้นก็ตัดด้ายโพ้งทิ้ง ตัดขี้ด้ายให้เรียบร้อยนะครับ ครับ ตัดด้ายโพ้งตรงชายให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพับชายกันต่อนะครับครับ เราก็กั้นบล็อกตรงจุดเดิมนะครับ ที่เราพับแขนนะครับ หลังจากนั้นก็พับชายวางและเย็บได้เลยนะครับ เราจะงานพับชายตัวนี้เราจะเย็บจากด้านนอกนะครับ ซึ่งงานก็จะดูเนียนกว่าการเย็บจากด้านในนะครับ เข็มที่ใช้เป็นเข็มเบอร์สิบเอ็ดนะครับ หรือจากท่านไหนที่ตั้งไว้ใช้เข็มเบอร์เก้าได้ก็โอเคนะครับ ใช้เข็มเบอร์เก้าก็ได้ ครับ เย็บไปเลยนะครับ ใจเย็นๆ ค่อยๆเย็บนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆวางผ้าให้เรียบไปตามบล็อกนะครับ ครับ ค่อยๆเย็บไป ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะครับ งานผ้าเราจะเร่งปื๊ดๆเหมือนงานโรงงานไม่ได้นะครับ เพราะงานโรงงานเขาต้องการปริมาณนะครับ คุณภาพก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่งานงานเราเป็นงานหน้าร้านนะครับ เพราะฉะนั้นการทำงานของเราก็จะค่อนข้างละเอียดนะครับ มีความละเอียดสูง ครับ ตัดขี้ด้ายตรงที่เราเริ่มนิดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็เย็บต่อด้ายให้ตรงกันเลยนะครับ ทั้งสอง สองเส้นจะต้องตรงกันเป๊ะนะครับ จะไม่มีเบี่ยงเลยนะครับ ครับ ต่อไปไปเย็บเส้นที่สองคู่ขนานกันไปเลยครับสังเกตนะครับว่าจากผมจะไม่มีกระโดดเลยนะครับ แม้จะเย็บผ้ายืดแบบนี้ก็ตามนะครับ จะไม่มีกระโดด ไม่มีเย็บไม่ติดเลยนะครับ จากตัวนี้จะใส่เข็มเบอร์ใหญ่สุดได้แค่เบอร์สิบสามนะครับ จะไม่สามารถใส่เข็มที่เล็กที่ใหญ่กว่านี้ได้นะครับ เพราะอาจจะทำให้หัวโรตารี่สึกเร็วนะครับ ถ้าใส่เข็มใหญ่เยอะๆนะครับ ตัดขี้ด้ายที่เราเริ่มให้ออกไปก่อนนะครับ การพับชายแบบนี้ผมจะไม่เปิดชิงหนีบด้ายไฟฟ้านะครับ ครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ สังเกตว่าจะไม่มีด้ายกระโดดเลยแม้แต่จุดเดียวนะครับ ครับ เดี๋ยวให้ดูงานเสร็จเดี๋ยวเอาขึ้นหุ่นให้ดูนะครับ ครับ งานที่เสร็จแล้วขึ้นหุ่นก็จะได้แบบนี้นะครับ สังเกตตะเข็บจะไม่กระโดดเลยนะครับ สวยงามนะครับ ปลายแขนก็สวยงามเหมือนกันนะครับ ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ